เลี้ยงต้นกล้าผักเนี่ยได้นานขึ้นเนาะก็อย่างพวกมะเขือเทศพริกมะเขือพวกเนี้ยก็จะอยู่ในถาดที่ขนาดใหญ่หน่อย แต่พอเป็นถาดขนาดนี้เนาะก็จะอายุไม่เกิน3สัปดาห์ เช่นอะไรบ้างคะกะเพราโหระพาเนาะผักสลัดเนี่ยผักกินใบเนี่ยเลี้ยงอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นพวกแตงกวา ฟักทอง มะระ เนาะบวบจะอยู่ในถาดเนี่ยค่ะแค่10วันเท่านั้นเอง แล้วเราดูยังไงเราก็คือว่าพวกกลุ่มแตงกลุ่มมะระเนี่ยเอาแค่มีใบจริงแค่ใบเดียว ดูใบจริงออกไหมคะ เทเลยเทได้เลย ใบจริงของพวกนี้ใบมันจะหยัก ถ้าใบเลี้ยงเนี่ยใบมันจะกลมเนาะนะคะดูอย่างนี้แต่ว่าถ้าเป็นพวกมะเขือเทศพริกมะเขือ ใบจริงเนี่ยจะต้องมีมากกว่า3ใบ ทีนี้วัสดุที่เราใช้เนี่ยค่ะที่เห็นเนี่ยถ้าเดี๋ยวทุกท่านเนี่ยจะได้คนละ1ถุงเนาะซึ่งก็น่าจะพอสำหรับ1ถาดมันเป็นเศษซากพืชที่เราเรียกว่าเป็นพีทมอสเป็นการค้านะคะเพราะฉะนั้นในเชิงการค้าเนี่ยเขาก็จะมีการปรับปรุงคุณภาพมาละปรับ pH มาละมีการให้ปุ๋ยนะคะมีการให้ฮอร์โมนบางอย่างซึ่งฮอร์โมนเหล่านี้มันจะช่วยส่งเสริมทำให้เมล็ดพันธุ์เนี่ยงอกได้ดีขึ้นนะคะก็ถามว่าแล้วมันจะใช้กับอินทรีย์ได้ไหมเพราะว่าสารเคมีปุ๋ยเคมีเราจะใช้กับอินทรีย์ไม่ได้ถูกไหมคะนั้นพีทมอสที่ใช้เนี่ยมันก็จะมีให้เลือกเป็นพีทมอสที่ไม่ผสมปุ๋ยเคมีก็มีนะคะแต่ตอนนี้นะตอนนี้ เรายังไม่ได้เข้มงวดกันขนาดนั้นเนาะเพราะฉะนั้นพีทมอสที่มีปุ๋ยเคมีเราก็ยังใช้ได้อยู่ นะคะตัวพีทมอสตัวนี้เนาะถ้าไม่มี เราซื้อค่ะกระสอบหนึ่งกระสอบใหญ่ๆที่เห็นตรงนั้นเนี่ยราคาอยู่ประมาณ4อันนี้เนาะ400-500 บาทนะคะแต่ว่าถ้าเราไม่มีเราใช้อย่างอื่นได้ไหมคะ ได้เนาะใช้ขุยมะพร้าวก็ได้แต่ขุยมะพร้าวจะต้องล้างก่อน เนาะแล้วล้างแล้วก็เอามาร่อนเอาเศษใยเนี่ยค่ะออกซะผสมกับดินร่วนก็ได้ผสมกับปุ๋ยหมักก็ได้เนาะแล้วก็เอามาร่อนร่วมกันแล้วก็เทใส่ถาดหลุมค่ะ เดี๋ยวให้น้องๆทำให้ดูเนาะเวลาเราเทใส่เนี่ยถ้าพีทมอสที่เราซื้อมานานแล้วมันจะแน่นก็อยากจะให้ร่อนก่อนเหมือนเราร่อนแป้งเตรียมทำขนม เนาะแต่อันนี้เพิ่งซื้อมาค่ะทาง เนาะเราก็เลยใช้วันนี้ก็ดิบๆหน่อยนะคะเราไม่มีอุปกรณ์เนาะเราก็ใช้มือเนี่ยแหละเนาะมือ จริงๆแล้วเราต้องล้างทำความสะอาดใช่ไหมคะเพราะว่าไม่งั้นราเรออะไรเงี้ยเนาะมันอาจจะติดมาอยู่ที่มือเราใช่ไหมคะก็อาจจะทำให้วัสดุเพาะของเราอ่ะมีเชื้อราติดไปด้วย ถ้าเราใช้ปุ๋ยหมักใช้ปุ๋ยคอกใช้ดินร่วนจะแนะนำว่าให้ใส่ไตรโคเดอร์มาด้วย จำได้ไหมคะไตรโคเดอร์มาช่วยอะไร เนาะป้องกันรา ยิ่งในช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเชื้อราไตรโคเดอร์มามันอยู่ในวัสดุแล้วนะมันจะมีชีวิตอยู่ได้นาน เวลาเราย้ายกล้าไปไตรโคเดอร์มามันก็จะไปกับต้นกล้าของ ผักที่เราปลูกด้วยนะคะ แล้วก็พอไปอยู่ในดินเนี่ยมันอาจจะตายมันจะอะไรไปเราก็อาจจะเติมให้ทีหลัง นี้เราไม่กดนะคะ เพราะการกดอ่ะมันจะทำให้วัสดุเนี่ยแน่น แน่นแล้วทีเนี้ยน้ำมันจะขัง เนาะ ปาดรอบนึงค่ะ แล้วก็เคาะ ยกเคาะ 2-3 รอบพอ2 ครั้งก็พอ แล้วทีนี้มันจะยุบ ยุบในที่นี้ก็โอเคไม่เป็นไร นี่เมล็ดพันธุ์ที่เราเห็นเนี่ยค่ะ มันจะมีไม่ สองแบบเนาะเมล็ดเล็กๆ กับเมล็ดใหญ่ๆ เมล็ดเล็กๆ ก็อย่างเช่นมีอะไรเอ่ยแมงลักเนาะแมงลักนะคะ เมล็ดใหญ่ๆ วันนี้ที่มีก็คือจะเป็นแตงกวาเนาะถือว่าเป็นเมล็ดใหญ่ หลุมที่เราใส่ลงไปในถาดเพาะอะค่ะ มันก็จะมีความลึกที่แตกต่างกัน ถ้ากลุ่มเมล็ดเล็กๆ อันนี้อะไรเอ่ย กวางตุ้งต้น <laughs> กวางตุ้งต้นเนาะกวางตุ้งนะคะ ก็เราจะไม่ได้ขุดหลุมลึกค่ะ เราก็จะใช้หยอด นี่เมล็ดพันธุ์เนี่ยมันจะเป็นเมล็ดพันธุ์แบบผสมเปิด ความงอกก็จะอยู่ประมาณ 60-70% เพราะนั้นหลุมนึงอะค่ะ ก็หยอดไปสัก 3-4 เมล็ดก็ได้ พองอกมาแล้วอาจจะถอนจิ้มได้เนาะ เมล็ดที่เหลือ ในซองเราเก็บต่อได้ แต่เมล็ดที่เราเทมาในมือแล้ว มันจะมีความชื้นจากเหงื่อที่มือใช่ไหมคะ เราก็พยายามใช้ให้หมดเลยอ่ะส่วนเมล็ดใหญ่ค่ะอ่ะเดี๋ยวดูเมล็ดเล็กก่อนอ่ะหนูหยอดไป <laughs> เนาะส่วนเมล็ดใหญ่ค่ะ เมล็ดแตงกวา เมล็ดบวบ เมล็ดฟักทอง ถั่วฝักยาว ถั่วพูอันเนี้ยเราจะใช้กดลงไปเลยค่ะ ให้ลึกสักครึ่งหนึ่งของหลุม ของแต่ละหลุมอะค่ะ เนาะ แล้วก็หยอดไป ดูที่ความงอกของเมล็ดด้วยนะคะ ดูที่ซอง อยู่ประมาณเนาะสมมุติว่ามันงอกสัก 60-70% เราอาจจะหยอดหลุมละ2เมล็ดก็ได้ นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่เกิน 50% เนาะแล้วก็ดูว่าทักษะของเราอะค่ะ เรามีความเชี่ยวชาญแค่ไหน เพราะว่าเคยไปสอนนักเรียนเนาะนักเรียนป.6 นะคะเขาหยอดไปประมาณ10เมล็ดค่ะงอกมาหมดเลยทั้งหลุมเนาะก็จะเสียเวลาในการถอนแยกเท่านั้นเอง ทีนี้ข้อดีของการปลูกแบบถาดเพาะเนี่ยค่ะ อย่างหนึ่งที่สำคัญมากเลยก็คือเราจะเลือกต้นกล้าที่แข็งแรงลงแปลงปลูกได้ เนาะเราเลือกได้ต้นกล้าที่สม่ำเสมอใช่ไหมคะเราก็มีการจัดการต้นได้ง่ายขึ้นนะคะ ต้นที่ไม่แข็งแรงเราก็ไม่ปลูกเนาะต้นที่มันโอ้มีแววแบบต้นอ่อนแอต้นเลื้อยต้นโค้งอย่างเงี้ยค่ะ พอหลังจากที่เราเพาะไปแล้วเนาะ ส่วนที่เรา กดเป็นหลุมเนี่ยค่ะก็เพราะว่ารากมันจะได้ไม่ลอยขึ้นมาเพราะระบบรากของพวกเมล็ดใหญ่เนี่ยจะใหญ่จะแข็งแรงถ้าเราวางแค่ผิวๆเนี่ยมันจะเกิดรากลอยได้นะคะอันนี้ก็ต้องระวัง พอเราเสร็จแล้วเราก็กลบเสร็จอันนี้ก็คือรดน้ำรดยังไงดีรดแบบบัวธรรมดาเนี่ย เมล็ดจะกระเด็นได้เนาะก็จะแนะนำว่าเป็นบัวฝอยหรือว่าจะหยอดเอาอะค่ะหรือว่าจะดูก็ได้นะว่าเมล็ดมันลอยขึ้นมาหรือเปล่าแล้วเราก็จิ้มจิ้มไป อันนี้ถ้าเราหนึ่งถาดเนี่ยเราปลูก มันได้หลายชนิดมากเลยเพราะมันมีเป็นร้อยหลุมเนาะ เมล็ดทั้งหมดที่แจกในวันนี้ค่ะสามารถปลูกได้ ชนิดละหนึ่งแถวก็ได้นะคะเพราะนั้นเราก็จะได้อย่างน้อยก็10ชนิดเนาะ อาจจะปลูกได้ทั้งหมดแต่อยากให้จำด้วยว่าแถวเนี้ยมันคืออะไร <laughs> ผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งเมล็ดเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคะแมงลักโหระพากะเพราเมล็ดก็จะเหมือนกัน แต่พอมันงอกมาระยะหนึ่งเนี่ยเราจะรู้ค่ะแต่ส่วนใหญ่มักจะถ่ายรูปแล้วก็ส่งกลับมาถามว่า มันคืออะไรคะ <laughs> เพราะนั้นมีวิธีการง่ายๆก็คือแท็กซะเราอาจจะเอาซองก็ได้ค่ะเนาะตัดเนี่ยแล้วก็จิ้มจิ้มลงไปด้วยเป็นแถวนะว่าพืชนี้มันคืออะไร ที่สำคัญคืออายุต้นกล้า ถ้าต้นกล้าอายุเล็กเกินไปอย่างเช่นมะเขือเทศพริกอย่างเงี้ยเราย้ายกล้าเร็วค่ะ2 สัปดาห์เราย้ายละ แสดงว่าเขาจะไปเผชิญโลกตั้งแต่ น้อยๆเนาะมันเหมือนเราพรากผู้เยาว์นั้นโอกาสที่เขาจะโดนโรคโดนแมลงโดนสภาพแวดล้อมทำร้ายน่ะมันง่าย แต่ถ้าเราย้ายกล้าแก่เกินไปเราจะเห็นมันมีตาดอกบ้าง มี อะไรล่ะมีเริ่มแตกแขนงเยอะต้นมันเริ่มเลื้อยอย่างเงี้ยค่ะนั่นน่ะพอเราย้ายปลูกเนี่ยต้นก็จะโตช้าให้ผลผลิตช้า แค่นั้นเองเนาะเพราะนั้นถ้าอาจารย์แนะนำอยากให้มั่นใจก่อนว่าต้นกล้าของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วนะคะเราถึงจะย้ายปลูกลงไปเนาะ มีใครอยากปลูกที่นี่ไหมคะ การแช่น้ำจะทำให้เปลือกหุ้มเมล็ดนุ่มขึ้น เพราะนั้นเมล็ดที่เมล็ดแข็งเนาะที่เปลือกหุ้มเมล็ดแข็งแช่น้ำก็ได้ค่ะ เช่นเรามีผักบุ้งใช่ไหมมะระบวบอย่างเงี้ยแช่น้ำได้แต่อย่าแช่นานเมล็ดจมน้ำก็แช่บางคนก็จะบอกว่าให้แช่น้ำอุ่นก็ได้นะคะสัก6 ชั่วโมงอย่าเกิน6 ชั่วโมงค่ะผักบุ้งเนี่ย ผักบุ้งอ่ะเปลือกมันเหมือนจะแข็งเนาะแต่มันไม่แข็งมากก็จะใช้การห่อผ้าชื้นแทนก็ได้ แต่อย่างเมล็ดคะน้าแมงลัก กะเพราเงี้ยไม่จำเป็นนะคะเพราะว่าเปลือกมันไม่ได้แข็งแตงกวาก็ไม่จำเป็นเนาะมะเขือเทศพริกอย่างเงี้ยไม่จำเป็น ถ้าเมล็ดมันงอกดีเนี่ยพอเราแช่น้ำอะค่ะรากมันจะโผล่มา พอรากมันโผล่มาเนี่ยมันจะยิ่งต้องการอากาศแล้วถ้าเราแช่นานอะมันไม่มีอากาศให้เขาตายเนาะ เมล็ดก็จะตาย ค่ะนั้นมันก็มีข้อดีข้อเสียค่ะ เมล็ดผักชี เมล็ดผักชีเนี่ยพิเศษอีกนะ มันเป็นเมล็ด2เมล็ดประกบกันอยู่ เนาะส่วนใหญ่เขาจะคลุกยาก็จะมีสีชมพูเคลือบนะคะถ้าเราสังเกตเนาะทีนี้เมล็ดประกบกันอยู่เนี่ยมันก็จะมีด้านนอกๆก็จะได้น้ำเยอะ แต่ด้านในที่มันประกบกันอยู่อะค่ะมันไม่โดนน้ำนั้นเราก็จะมีวิธีการคือคลึง เนาะหรือว่าบุบุบุนิดหน่อยให้เมล็ดที่มันประกบกันนะคะแยกออกจากกันเนาะแล้วก็แช่น้ำเนาะไม่เกิน6ชั่วโมงนะคะแล้วก็เอามาปลูกได้ แต่ที่ทำเนี่ยไม่ค่อยแช่ ใช้ อาศัยรดน้ำเยอะ <laughs> นะคะ ได้ค่ะ มีอีกไหมคะ ถามไหม ไม่มีน้องเขาก็จะเพาะไปเรื่อยๆเนาะมีใครจะเอาถาดนี้ไปเลยไหม <laughs> เก็บไว้ที่นี่เลยเนาะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยว ถ้าไม่มีคำถามอะไรเนาะก็รับพีทมอสนะคะแล้วก็เมล็ดนะพี่ไผ่นี่เตรียมมา10 12 ชนิดเนาะ10 ถึง 12 ชนิดนะคะเหมือนกันนะคะไม่ต้องแย่งกันนะคะแพ็คมาเรียบร้อยแล้วมีถาดเพาะให้ถาดเพาะนี้ใช้แล้วอย่าทิ้งนะคะใช้ซ้ำจนกว่ามันจะแตกเนาะ วิธีการถอน ถ้า อายุของเขาถึงแล้วพร้อมแล้วนะคะรากเขาจะเดินเต็มตุ้ม เนาะเต็มอันนี้เลย ไม่จำเป็นต้องใช้ช้อนไม่ต้องอะไรเลยเนาะดึงอย่างนี้เลยค่ะ ดึงที่โคนต้นนะคะ ถามว่าเราต้องรดน้ำก่อนไหม ไม่ต้องนะไม่จำเป็น ถ้ารดน้ำแล้วนะพีทมอสดินมันจะแตกแม่รู้แล้วใช่ไหมคะดึงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วางวางวางไว้เลย นะคะรากกระทบกระเทือนน้อยด้วย เราหยอดเมล็ดโดยตรงเลยก็ได้นะคะ บวบ จะ มันจะมีแบบถ้าเราเจอบวบที่เราแช่น้ำก็แล้วเนาะเปลือกมันไม่นุ่มอะค่ะเราใช้กรรไกรตัดเล็บอะคลิปด้านมนๆได้ ก็จะทำให้น้ำเข้าแต่อย่าตัดแบบครึ่งนึงอะไรอย่างนี้เนาะ <laughs> ทารุณมันหน่อย <laughs> นะคะตัดไปนิดเดียวนะคะให้เปลือกหุ้มเมล็ดอะค่ะมันหลุดเนาะน้ำมันจะได้เข้าได้นะคะมะระบวบเหลี่ยมบวบหอมเนี่ยใช้การตัดเมล็ดได้เนาะบางคนก็จะใช้ถูกับพื้นซีเมนต์อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้แบบผิวมันถลอกถลอกเนาะมีความชื้นน้ำก็จะเข้าได้ไม่ใช่มีรอยแผลเนาะความชื้นก็จะเข้าได้ค่ะ